สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เจ็ดโมงสามนาทีนะครับของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแถว สะพานพระนั่งเกล้าสนามบินน้ำครับก็มาดูว่า น้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถานการณ์น้ำท่วม ดูจากข่าวหนังสือพิมพ์อ่ะ บ้างก็ว่าไหลเข้าไป แถวท่าน้ำราชวงศ์บ้างนะครับ เข้ามาเทศบาล นนทบุรีบ้างผมก็เลยมาดูกับตานะครับเราไปดูนะครับว่าสถานการณ์น้ำเป็นยังไงฮะครับสถานการณ์น้ำที่เห็น เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับนุสภาพระนั่งเกล้านะครับ น้ำก็ไหลแรงนะครับ โอ้โหพระอาทิตย์สวยเลยเจ็ดโมงเช้า น้ำก็ไหลแรงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าก็กำลัง ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ฝนก็ไม่ได้ตกนะครับ ไม่มีอะไร น่าเป็นห่วงนะครับถึงแม้ จะมีการวางแนวกระสอบทรายเต็มไปหมดเลย โอ้โหเห็น เห็นใจคนทำงานมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหกระสอบทรายฮะ เอามาป้องกันตามแนว น้ำแรงนะครับ แต่ผมคิดว่าสถานการณ์ก็ไม่น่าจะรุนแรง มากนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำก็ไม่ได้เข้าละ ขอให้เหตุการณ์ คืนอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าโอ้โหสถานการณ์ บ้านเมืองของเรานะครับนอกจากจะเจอ โควิดแล้วนะครับก็ยังจะมาเจอ น้ำท่วมอีก นะฮะ วันนี้ก็เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายละ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ขอให้แม่น้ำ ไหลลงสู่ทะเลนะครับ ถ้าภาคอีสานก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขง ขอให้เหตุการณ์ ปกติ อย่างรวดเร็วแล้วก็ขอให้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรีบช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ เจ็ดโมงเจ็ดนาที ตามเวลาประเทศไทยครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ